การใช้งานเลื่อยโซ่แบตเตอรี่นะครับ เราสามารถที่จะเสียบแบตเตอรี่แล้วกดใช้งานเครื่องได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ เราควรที่จะเติมตัวน้ำมันหล่อหล่อเลี้ยงโซ่นะครับ ตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ อย่าให้มันพร่องนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเลื่อยโซ่ของเราเนี่ยสึกหรอได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัวเครื่องเราสามารถที่จะล็อกตัวใบได้นะครับ หรือว่าปลดล็อกใช้งานได้ครับ ข้อดีของเลื่อยโซ่แบตเตอรี่นะครับคือหนึ่งเลยนะถ้าเราใช้งานก็คือเสียงเขาจะเงียบไม่มีเสียงที่ไปรบกวนเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะครับ อีกอย่างในเรื่องของความคมเนี่ยก็สามารถใช้งานในการตัดแต่งกิ่งไม้ในบ้านของเราได้นะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวของเขานั่นก็คือเรื่องของราคานะครับที่อาจจะมีราคาสูง แต่ตัวเนี้ยผมต้องบอกว่าเหมาะสำหรับพ่อบ้านนะครับที่ใครต้องการมีติดบ้านไว้ใช้นะครับในการตัดแต่งกิ่งไม้ในบ้านของเรานะครับ หลังจากใช้งานเสร็จทุกครั้งเนี่ยเราควรที่จะทำความสะอาดตัวเลื่อยโซ่เราครับ จากนั้นก็ฉีดสเปรย์หล่อลื่นนะครับให้กับตัวเลื่อยโซ่เรา เพื่อในครั้งถัดไปเนี่ยก็จะใช้งานได้ตามปกติครับ